เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดอุบาสก เสนอ ตอนที่แปด สูรอัมพัฏฐอุบาสก เอตทัคคะในฝ่าย ผู้มีจิตศรัทธาไม่หวั่นไหว สูรอัมพัฏฐะเกิดในตระกูลเศรษฐี บิดามารดามีศรัทธาเลื่อมใสในนักบวชอัญญเดรถี ตนเองเมื่อเจริญวัยขึ้นมาอยู่ในฆราวาสวิสัย ก็มีศรัทธาเลื่อมใส ได้ให้การบำรุงอุปถากอัญญเดรถีตามบิดามารดาด้วยเช่นกัน ในเวลาใกล้รุ่งสว่างของราตรีหนึ่ง พระบรมศาสดาทรงตรวจดูอุปนิสัยของสัตวโลกได้ทอดพระเนตรเห็นเหตุแห่งอุปนิสัยโสดาปัตติมรรคของสูรอัมพัฏฐะ ครั้นรุ่งสว่างแล้ว ทรงถือบาตรเสด็จไปประทับยืนที่ประตูบ้านของเขา เมื่อเขาแลเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วคิดว่าการที่พระสมณโคดมผู้เสด็จอุบัติในตระกูลกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แล้วเสด็จออกบรรพชา โดยไม่มีความห่วงอาลัยในราชสมบัติทรงบำเพ็ญเพียรจนได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเที่ยวสั่งสอนมหาชนให้บรรลุมรรคผลตามอำนาจวาสนาบารมี เป็นที่รู้จักเคารพนับถือของชาวโลกทั้งหลาย พระองค์เสด็จมาถึงประตูเรือนของเราแล้วถ้าเรานิ่งเฉยอยู่ก็จะเป็นการไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง เมื่อคิดดังนี้แล้วก็รีบลุกขึ้นแล้วไปกราบแทบพระบาท รับบาตรจากพระหัตถ์แล้วกราบทูลอาราธนาให้เสด็จเข้าไปประทับในเรือนของตน แล้วถวายภัตตาหารอันประณีตแด่พระพุทธองค์ ครั้นเสร็จภัตกิจแล้วพระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาตามอนุรูปแก่อุปนิสัยจริยาของเขา เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วเขาก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล ดำรงอยู่ในอริยภูมิในพระพุทธศาสนาส่วนพระบรมศาสดาก็เสด็จกลับพระเชตวันมหาวิหาร ขณะนั้น มารตนหนึ่งคิดว่าสูรอัมพัฏฐะนี้เป็นสมบัติของเรา แต่วันนี้พระสมณโคดม เสด็จมาทำให้เขาดำรงอยู่ในอริยภูมิเสียแล้ว สมควรที่เราจะรู้ว่าเขาพ้นจากวิสัยของเราแล้วหรือยัง จึงเนรมิตรูปร่างให้ละไม้คล้ายคลึงกับพระทศพลพร้อมทั้งทรงบาทและจีวรมีสีสันดุจเดียวกัน แสดงท่าเสด็จพระดำเนิน ด้วยอากัปกิริยาของพระพุทธองค์ทรงด้วย พระลักษณะสามสิบสองประการมาประทับยืนที่ประตูบ้านของสูรอัมพัฏฐะ ฝ่ายสูรอัมพัฏฐะได้ทรงทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาอีกก็คิดว่าธรรมดา การเสด็จไปในที่ไหนที่ไหนแบบไม่แน่นอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นไม่มีเลย เหตุไฉนหนอพระพุทธองค์เพิ่งจะเสด็จกลับไปได้ไม่นานนักจึงเสด็จกลับมาประทับยืนดังเดิมอีกเมื่อคิดดังนี้แล้วก็รีบออกไปถวายการต้อนรับกราบถวายบังคมแล้วยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพลางกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ทรงกระทำภัตกิจในเรือนของข้าพระองค์แล้วเพราะเหตุไรพระองค์จึงเสด็จมาอีกพระเจ้าข้า มาในรูปของพระพุทธองค์กล่าวว่าดูก่อนสูรอัมพัฏฐะ เรากล่าวธรรมแก่ท่าน ไม่ทันได้พิจารณาโดยได้กล่าวไปว่า ปัญจขันธ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หมายถึงทุกอย่างนั้น แต่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดเพราะว่า ขันธ์บางอย่างบางพวกที่เป็นของเที่ยงมั่นคงยั่งยืนก็มีอยู่สูรอัมพัฏฐะได้ฟังดังนั้นแล้วคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนักอย่างยิ่งด้วยว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่ตรัสคำที่เป็นสองจึงคิดต่อไปอีกว่าขึ้นชื่อว่ามารทั้งหลายย่อมเป็นข้าศึกต่อพระพุทธองค์ ท่านผู้นี้คงจะต้องเป็นมารแน่แท้จึงกล่าวถามไปตรงๆว่าท่านเป็นมารหรือด้วยถ้อยคำของพระอริยสาวกกล่าวเพียงเท่านั้นประหนึ่งว่าเอาขวานฟันลงบนศีรษะมารนั้นจนไม่สามารถจะดำรงภาวะของตนได้จึงกล่าวรับว่าใช่แล้วเราเป็นมาร สูรอัมพัฏฐะจึงชี้หน้าว่ากล่าวสำทับไปว่า แม้มารตั้งร้อยตั้งพัน ก็ไม่สามารถทำศรัทธาของเราให้หวั่นไหวได้ พระพุทธองค์เมื่อทรงแสดงธรรมแก่เราก็ทรงแสดงปลุกเราให้ตื่นจากอวิชชาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาทั้งนั้น ท่านจงอย่ามายืนใกล้ประตูเรือนของเราจงออกไปในบัดเดี๋ยวนี้ มารได้ฟังคำของอุบาสกแล้วไม่สามารถดำรงอยู่ได้รีบถอยกรูดถอยกรูดออกไปโดยไม่พูดจาอันตรธานหายไปจากที่นั้นในทันที เย็นวันนั้นสูรอัมพัฏฐอุบาสกได้ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลเนื้อความให้ทราบโดยตลอดแล้ว พระพุทธองค์ทรงปรารภเหตุนั้นและได้ประกาศยกย่องสถาปนาสูรอัมพัฏฐอุบาสกไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในฝ่ายผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว